โฮมวันในเครือสิริมหาชัย เชิญชวนทุกท่าน ร่วมระบายสีกระเบื้องในกิจกรรมการกุศลต่อลมหายใจมอบให้ด้วยรัก สมทบทุนเพื่อซื้อเครื่องกระตุ้นหัวใจ AED มอบให้กับเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ
ใจนะครับจาก
นายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมระบายสีกระเบื้องในกิจกรรมการกุศล ต่อลมหายใจมอบให้ด้วยรักที่บริเวณหน้าร้านโฮมวัน สาขาอุบลราชธานี โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหางบประมาณ เพื่อจัดซื้อเครื่องกระตุ้นหัวใจ AED เพื่อส่งมอบอุปกรณ์ดังกล่าวให้กับเทศบาลนครอุบลราชธานี ในโอกาสนี้คุณอัชรพันธ์ ธันนิพัฒน์รองกรรมการผู้จัดการโฮมวันในเครือสิริมหาชัย เชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยศิลปะกับกิจกรรมต่อลมหายใจมอบให้ด้วยรักสร้างสรรค์งานศิลปะ ระบายสีกระเบื้องออกแบบหัวใจในสไตล์ที่ใช่คุณ กระเบื้องทุก1แผ่นเท่ากับ100 บาท สมทบทุนเพื่อซื้อเครื่องกระตุ้นหัวใจ AED มอบให้กับเทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อสาธารณประโยชน์ของจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2563 เวลา 7:30 น.ถึง 19 น.ที่บริเวณหน้าร้านโฮมวันสาขาอุบลราชธานี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรศัพท์ 045-281-999 ลูกค้าสัมพันธ์ 091-019-0094
เนื่องจากว่าทางโฮมวันนะคะก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมงานอุบลอาร์ตเฟสในปีนี้นะคะ 2563 ก็เราก็เลย ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำกิจกรรมดีๆ ให้จังหวัดอุบล โดยการร่วมทำบุญ บริจาคเครื่อง กระตุ้นหัวใจแบบเคลื่อนย้ายได้นะคะ แล้วก็มอบให้เป็นสาธารณประโยชน์ของทางเทศบาลจังหวัดอุบลค่ะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานอุบลอาร์ตเฟสในปีนี้นะคะ มาร่วมทำบุญร่วมบริจาคเครื่องกระตุ้นหัวใจนะคะ ที่ร้านโฮมวัน สาขาอุบลราชธานีตั้งอยู่บนถนนแจ้งสนิทนะคะ ก็สามารถมาได้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ